ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวนาฬิกา SEIKO PROSPEX นะครับ ตัวนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวเอาให้ดูก่อน ตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้เป็น SEIKO PROSPEX รุ่น เอส อาร์ คิว ศูนย์ สอง เก้า เจ นะครับ ศูนย์ สอง เก้า เจ แล้วก็เป็นระบบโครโนกราฟนะครับ เป็นรุ่นที่ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของ SEIKO ครับ ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของ SEIKO ซึ่งหน้าปัดของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าปัดสีเทา สี silver นะครับ ตัดกับวงโครโนกราฟเนี่ยที่เป็นสีดำ เราก็เรียกหน้าตาลักษณะแบบนี้ว่าแพนด้านะครับ เพราะว่าขาวกับดำนะครับผม ตัวนี้ความพิเศษของมันอย่างไรเป็น Limited Edition หนึ่งพัน เรือนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็เพิ่งออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย น่าจะไม่มีแล้วใน ในช็อป หรือว่าบางช็อปอาจจะยังคงมีอยู่นะครับ ถ้าเกิดใครแบบต้องการก็ลองลองหาดูได้นะครับ นาฬิกาตัว SEIKO PROSPEX ตัวนี้เนี่ย ราคาของเขาเนี่ยก็อยู่แสนกว่าบาทนะครับ มือหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่างานขัดของเขาทุกอย่างนะครับ ข้อสายต่างๆเนี่ย คือละเอียดมากๆนะครับ งานแบบงานดีเลยนะครับ เทียบกับนาฬิกาสวิสแบบแพงๆได้นะครับ ตามข้อตามอะไรของเขาเนี่ย โอ้โห ผมเห็นแล้วแบบผมตกใจว่ามันทำไมมันสวยขนาดนี้นะครับ ก็เรามาบอกสเปคกันก่อนนะครับ กระจกเนี่ยจะเป็นกระจกซัฟไฟร์นะครับ แล้วก็กันรอยขีดข่วนนะครับ สามารถจับเวลาได้นะครับ ถึง สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ หรือว่าใครสังเกตเนี่ย ทำไมเข็มวิตรงนี้ไม่เดิน เข็มตรงนี้มันไม่ใช่เข็มวินะครับ เข็มตรงนี้เป็นเข็มจับเวลานะครับ เข็มวิของเขาอยู่ที่สามนาฬิกาตรงนี้ อ่า แล้วก็วันที่อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นการจับเวลานะครับ ถ้าเกิดครบหนึ่งนาทีมันก็จะเข็มเนี่ยมันก็จะวิ่งไปกระดิกไปหนึ่งขีดนะครับ อันนี้พอครบหกสิบนาทีปุ๊บ ตรงนี้เข็มล่างเนี่ยมันก็จะกระดิกไปที่เลขหนึ่งแปลว่าครบหนึ่งชั่วโมงนะครับ วิธีจับเวลาก็ง่ายๆนะครับ กดปุ่มบน อ่ะ เดินปุ๊บ อ่ะ เดินแล้ว เห็นไหมครับ อ่า stop ก็ปุ่มบน reset ก็ปุ่มล่าง แค่นี้เอง นี่คือนาฬิกา chronograph สามารถจับเวลาได้ แล้วก็ตรง tachymeter ตรงนี้ก็วัดความเร็วของรถยนต์ด้วยนะครับผม อ่ะ เป็นไงครับ นาฬิกา เอส อาร์ คิว ศูนย์ สอง เก้า เจ Limited Edition หนึ่งพัน เรือนนะครับ ใช้รหัสเครื่องคือ แปด อาร์ สี่สิบแปด ซึ่งสามารถสำรองพลังงานได้ทั้งหมด สี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูความหนาความกว้างกันว่าตัวนี้เนี่ยมันมันกว้างเท่าไหร่ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ diameter ของเขา เส้นผ่านศูนย์กลาง สี่สิบเอ็ด มิล แล้วก็ ความหนาก็อยู่มา สิบเจ็ด มิลนะครับ หัวสายอยู่ที่ ยี่สิบ มิล โดยประมาณนะครับ โดยประมาณ ยี่สิบ มิล งานของเขาสวยมากๆนะครับ ฝาหลัง เดี๋ยวให้ดูฝาหลังก่อน โชว์เครื่อง โชว์กลไกนะครับ โชว์กลไก อ่า แล้วก็บอกว่าตัวนี้นี่เป็น limited ตัวที่เท่าไหร่นะครับ เก้าสี่เจ็ด ตัวนี้เป็น limited ตัวที่ เก้าสี่เจ็ด นะครับ เห็นไหมครับ เก้าสี่เจ็ด ทั้งหมด หนึ่งพัน เรือนนะครับ สวยงาม เดี๋ยวจะขึ้นข้อให้ดูนะครับ คือนาฬิกามันแบบมันค่อนข้างหนาหน่อย เวลาขึ้นข้อมันก็จะดูสวยๆหน่อยนะครับ นี่ ข้อมือผมก็ หกจุดห้า นิ้วนะครับ ขึ้นข้อนี่ดูแบบดูอลังการมากนะครับ ดูอลังการจริงๆ โอเคครับ ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวนาฬิกา SEIKO เอส อาร์ คิว ศูนย์ สอง เก้า เจ นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ